ยายจำลองก็อยู่ตะพูนแหละ
บ้านเรา
บ้านเราอยู่ในซอย
อ๋อ อันนี้เป็นบ้านป้าถอนเนาะ ครับ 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 นี่บ้านป้าถอน เอ้ย บ้านป้าถอนก็อยู่นี่ ตรงข้ามกับร้านนี้ครับ เนี่ย อยู่ตรงข้ามกับร้านนี้เลย
มือที่แม่เคยหอมจะกลับมาซ้ำมาตีแม่ เท้าที่แม่ดูแล จะถีบอีแม่จนหัวกำมัน ปากที่เคยป้อนข้าว เจ้าดื้อเจ้าป้อยบาดใจช้ำ เว้าใส่แม่จำจำ
ก็ไม่มีลูกค้านะ มองข้ามไปก็ไม่มีลูกค้าร้านนี้ ไม่อยากถ่ายแล้วว่า แต่ว่าเห็นลูกค้าเดินมันคงน่าจะโดนเขาว่าออกมาแล้ว เห็นเดินออกมาแล้วครับ เดิน เขาไม่ให้ถ่าย เขาห้ามถ่ายภาพ
เอานั่นออกให้เพิ่นแน่ลูก จ้ะ เพิ่นสิเอารถออก
คงเจอดีแล้วมั้ง คงเจอดีแล้วครับ
ตอนนี้ก็รอขบวนก่อนเนาะค่ะเนาะ วอร์มเพลงค่ะนะคะ
ครับ แฟนคลับลุงพลเจอดีแล้ว ไม่รู้เรื่องเดินเข้าไป ครับ
โอละเฮลูกหลาน ให้เจ้ากลับใจสาแม่สิให้
เนาะ ชีวิต
อภัยให้หมดลมหุ่นบ่ จังสำนึกน้ำตาไหล
ก็มาดู
ก็กะลง
กับเตรียมขบวน
แม่ก็บ่
ดูเตรียมขบวน ดูเตรียมขบวนครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรา
ตรงข้ามกับบ้านนี้
ก็รอขบวนก่อนเนาะ ค่ะ
ซึ่งเปิดร้านขายผ้านะครับ ร้านขายผ้า
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
อยู่ไกลครับ
เดี๋ยวสิมีเพลงให้ลุงพลพร้อม
ซูมได้ไหมนี่
แล้วก็เป็นเพลง
ซูมได้นิดนึงเนาะ เห็นมีคนเดินไปเดินมาอยู่ทางโน้นนะครับ อยู่ห่างๆ ร้านผ้า แต่เขาซื้อไม่ได้ดอก เมื่อกี้ผมเห็นลูกค้าเดินเข้าไปแล้วก็โดนเขาถ่ายภาพ เห็นเดินออกมาน่าจะถูก
อยากฮู้เรื่องราวไทยอีสานบ้านนอก กกอกลุงพล ป้าแตน อย่าลืมติดตาม ครูหลอดเสียงคำเด้อ ขอบคุณครับ